ม่อนจะบอกให้ว่าม่อนอะเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยใช้คอนซีลเลอร์ใต้ตาเลยเว้ยไม่เคยมีปัญหาเรื่องของขอบตาดำขอบตาคล้ำเลย เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> ล้อเล่นที่จริงแล้วม่อนใช้เป็นน้อง eye cream ตัวนี้นะคะ น้อง eye cream ตัวนี้นะคะ จะเป็นของ Pro You Lip and Eye Wrinkle Spot Cream ทู ค่ะ และทุกคนดูค่ะแพ็กเกจของเขาเนี่ยออกมาในรูปแบบที่สามารถใช้งานได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
ออกแบบปลายหลอดมาเพื่อการถนอมผิวพรรณที่สมบูรณ์สามารถกดเนื้อครีมของเขาลงบนรอบดวงตาได้เลยนะคะ
สาม
แล้วก็เกลี่ยเนื้อครีมให้ซึมลงสู่ผิวอย่างอ่อนโยนค่ะ หรือจะสามารถใช้นิ้วมือเกลี่ยก็ได้ ส่วนตัวแล้วเนี่ยม่อนจะชอบใช้แพ็กเกจของเขาในการเกลี่ยเนื้อครีมนะคะม่อนรู้สึกว่ามันสบายแล้วก็อโรมามากๆค่ะบอกเลยสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของรอบดวงตานะคะ
สี่ บอก
ต้องโดนตกน้องตัวนี้เลยค่ะเพราะเขาสามารถช่วยลดเลือนริ้วรอยรอบดวงตาและริมฝีปากได้ ช่วยลดความหมองคล้ำค่ะ
ช่วย
ช่วยกระชับผิวรวมถึงริ้วรอยร่องลึกให้ตื้นขึ้นด้วยนะคะช่วยปลอบประโลมผิวรอบดวงตาที่อ่อนล้านะคะ
ช่วย
ช่วยเติมความชุ่มชื้นค่ะ และยังช่วยบำรุงรอบดวงตาให้ดูสดใส
ตอบ
โจทย์มากๆค่ะ แล้วคือน้องตัวนี้เนี่ยเขาปลอดภัยมั่นใจได้ยืนยันมาตรฐานระดับสากลจากประเทศเกาหลีและอย.ไทยสำหรับใครนะคะที่กำลังมีปัญหาผิวรอบดวงตาอยู่เนี่ยม่อนแนะนำ
สำหรับ
Pro You Lip and Eye Wrinkle Spot Cream ทู ตัวนี้เลยค่ะ ราคาก็คือน่ารักมากๆ เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดเอาไว้ให้นะคะ